มาเบิ่งเด้อแจ่วมะเขือสิยังบ่มื้อนี้ อย่าว่าได้หมดหรอ เมื่อวานนี้เฮ็ดบักหลายๆนี่ยังได้กินเนี่ยแจ่วมะเขือนี่ อืมเฮ้ย แต่มันรู้สึกว่ามันจะวิ่นไปหน่อยนึง สงสัยต้องมีคนตักไปแหละ <laughs> ฮู้แล้ว ฮู้แล้วผู้ใดตักนี่ อือหือชัดเจน ชัดเจนขนาดเลย <laughs> เป็นอะไรแซ่บปะ อือฮึ เผ็ดปะบ่เผ็ดบ่ ซอกคักนี่แซ่บๆนี่ อือฮึ บอกแล้วว่าบ่เผ็ดดอกอันนี้อือเนาะแซ่บ
น้ำ
ๆน้ำ
น้ำน้ำน้ำ
น้ำโอ้โห น้ำน้ำน้ำว่าแล้ว ว่าแล้วเห็นบ่ว่าแล้ว อ่าอ่าโอเคโอเค ว่าแล้วอย่ากินหลายแจ่วมะเขือนี่ กินซะเต็มยศเลย หายใจเกือบบ่ท่วมท้องเลย อืม เออ
น้ำน้ำ
เอาอีกวะ
อืม
อืมบัดนี้เป็นแนวใดบอกว่า อย่ากินหลายอย่ากินหลายโอ้โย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 ตกแล้ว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  บอกแล้วว่าอย่ากินหลาย อืม แจ่วมะเขือ อ่ะ อืม ทำไมจงเงินเลยบ่เผ็ดอีก โอเค มันสิใส่หมดทั้งจานเลยบ่ได้เลย <laughs> อืม ได้แล้วดิ โอเค เกือบไปแล้ว